สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือเรื่องตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ เด็กๆพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง มาตราแรกค่ะ แม่กก มาตราที่2แม่กล มาตราที่3แม่กบ และมาตราที่4แม่กดค่ะ เรามาดูมาตราตัวสะกดแม่กกกันก่อนนะคะ มาตราแม่กกคือคำที่มีพยัญชนะกอไก่ หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกด ได้แก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง อยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งกอไก่จะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กกกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆช่วยกันทายภาพ ทายคำ และช่วยกันสะกดคำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ภาพแรกค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า กระจก เรามาสะกดพร้อมกันนะคะกรอะกระ จอโอกอจกคำว่าจกนะคะ เด็กๆเป็นสระโอลดรูปนะคะ ต่อมาภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย คือคำว่า สุนัข ถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะสออุสุนออะกอนักคำว่านักนะคะเป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เด็กๆอย่าลืมนะคะคำในมาตราแม่กกต้องใช้กอไก่สะกดเสมอนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า นาค เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ นอากอนาค และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆคือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า เมฆ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ มเอกเมฆ เด็กๆอย่าลืมนะคะคำในมาตราแม่กกต้องใช้กอไก่สะกดนะคะ ต่อมาค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กล มาตราแม่กลคือคำที่มีพยัญชนะนอหนูหรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดได้แก่ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุลาอยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งนอหนูจะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กนกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในครัว ภาพนี้คือ ช้อน ถูกต้องค่ะเด็กๆ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ชอ นชอน ไม้โทช้อน ต่อมาภาพนี้ค่ะเด็กๆ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า บอล เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ บอ น บอล ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กๆดูบนกระดานนะคะ ภาพนี้คือ การคูณ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ก อาน การ ค อู น คูณ การคูณนะคะ ต่อมาภาพนี้ค่ะเด็กๆ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือ กุญแจ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ก อุ น กุล จ แอ แจ เด็กๆอย่าลืมนะคะ คำในมาตราแม่กน ต้องใช้นอหนูสะกดนะ เรามาดูมาตราตัวสะกดแม่กบกันค่ะ มาตราแม่กบ คือคำที่มีพยัญชนะบอใบไม้ หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกด ได้แก่ ปอปา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา อยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งบอใบไม้จะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคำมาตราแม่กบมาให้นักเรียนด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันทายภาพ ทายคำ และช่วยกันสะกดคำค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เป็นสิ่งที่ใช้คีบอาหารคือ ตะเกียบ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ตออะตะ กอเอียบอเกียบ ต่อมาภาพนี้ค่ะเด็กๆ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ธูป เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ทออูบอธูป ภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ใช้ตักแกง ภาพนี้คือคำว่า ทัพพี เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ทออะบอทับ พออีพี คำว่าทับนะคะเด็กๆ เป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ ต่อมาภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคอยาวคือ ยีราฟ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ ยออียี รออาบอราฟ เด็กๆ คะ อย่าลืมนะคะ คำในมาตราแม่กบ ต้องใช้บอใบไม้สะกดเสมอนะ และมาตราตัวสุดท้ายค่ะ มาตราแม่กด มาตราแม่กด คือคำที่มีพยัญชนะดอเด็ก หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด ได้แก่ จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ดอชดา ตอผตัก ถอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสารา สอบฤษี สอเสือ อยู่ท้ายคำเสมอ ซึ่งดอเด็กจะเป็นตัวสะกดของมาตรานี้นะคะ และมาตราแม่กดเนี่ยมีตัวเยอะมากกว่าใครเลย เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กดกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันสะกดคำนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่นะ ภาพนี้คือคำว่า กระโดด ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะกรอะกะ ดอโอดอโดด ต่อมาภาพที่สองค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า รถไฟ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ รอโอดอรถ ฟอไอไฟ คำว่ารถนะคะ เป็นสระโอรถรูปนะคะ เราไม่ต้องใส่รูปสระโอนะ ต่อมาภาพนี้ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ครุฑ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ คอรออุดอครุฑ และภาพนี้ล่ะคะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งอยู่กลางทะเลทราย คือคำว่า อูฐ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ ออูดออูฐ ยังไม่หมดนะคะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กผู้หญิงกำลังรู้สึก โกรธ ถูกต้องค่ะ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรโอดอโกรธ และภาพสุดท้ายค่ะ ภาพนี้ที่เราใช้เขียน คือ กระดาษ เรามาสะกดพร้อมกันนะคะ กรอะกระ ดออาดอดาด เด็กๆอย่าลืมนะคะ คำในมาตราแม่กดต้องใช้ดอเด็กสะกดเสมอนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ว่าความรู้ที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้ เด็กๆพอจะจำได้ใช่ไหมเอ่ย คุณครูจะมีภาพมาให้และให้นักเรียนช่วยกันทายภาพทายคำและช่วยกันบอกนะคะ ว่าเป็นคำในมาตราแม่อะไร เรามาดูภาพแรกกันค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย เด็กๆดูสิคะ มีคนมากมายแต่งตัวไม่เหมือนกันเลย ภาพนี้คือคำว่า อาชีพ อาชีพเป็นคำในมาตราแม่อะไรคะเด็กๆ อาชีพเป็นคำในมาตราแม่ กบถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะออาอาชออีบอชีพเด็กๆเห็นไหมคะคำว่าชีพเราต้องใช้บอใบไม้สะกดเป็นคำในมาตราแม่กบนะคะ ต่อมาภาพที่2คำนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยเด็กๆเห็นไหมคะน่ากินมากๆเลยเยอะแยะเลยภาพนี้คือคำว่า อาหารถูกต้องค่ะเด็กๆอาหารเป็นคำในมาตราแม่อะไรคะ อาหารเป็นคำในมาตราแม่ กลถูกต้องค่ะเด็กๆเรามาสะกดพร้อมกันนะคะออาอาหออานอหารคำว่าหารนะคะเด็กๆเราต้องใช้นอหนูสะกดเป็นคำในมาตราแม่กลนะ ต่อมาค่ะ ภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย ภาพนี้คือคำว่า ตำรวจถูกต้องค่ะตำรวจเป็นคำในมาตราแม่อะไรคะ เป็นคำในมาตราแม่กดถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะตออำตำรออัวดอรวดคำว่ารวดนะคะเด็กๆใช้สระอัวนะคะถ้ามีตัวสะกดเราไม่ต้องใส่รูปไม้หันอากาศมาใส่แค่วอแหวนตัวเดียวแล้วจอจานเวลาสะกดต้องใช้เป็นดอเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นตำรวจเป็นคำในมาตราแม่กดถูกต้องค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายภาพนี้คือคำว่าอะไรเอ่ยกำลังอยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้เลยคือคำว่า เชื้อโรคเก่งมากๆเลยค่ะเชื้อโรคเป็นคำในมาตราแม่อะไรคะ เชื้อโรคเป็นคำในมาตราแม่กกถูกต้องค่ะเรามาสะกดพร้อมกันนะคะชอเอือเชื้อไม้โทเชื้อรอโอกอโรคคำว่าโรคนะคะเด็กๆต้องใช้กอไก่สะกดนะคะเพราะว่าเป็นคำในมาตราแม่กก ทั้ง4ข้อนี้มีใครตอบถูกหมดทุกคนไหมคะเก่งมากๆเลย วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ